ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องครับ มาเกี่ยวข้าวคือเก่านะครับ พี่น้อง นี่ครับ ในโซนนี้ครับ ก็ถือว่า หลายๆอยู่ครับพี่น้อง นะครับตอนนี้รถหนุ่มวังหินนะครับก็ ทำการเกี่ยวอยู่ครับตรงนี้ก็แม่นะครับ ครับ ถือว่าข้าวสุกนะครับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าห้อมแล้วครับใกล้เบิดแล้วครับพี่น้อง นะครับหน้า แถวนี้นะครับ รถใหญ่บ่ว่าจะเป็นไทยเสงนะครับเกษตรพัฒนานะครับมดตะน้อย คูโบต้านะครับเก้าห้าร้อยห้าเอ็กนะครับ จ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้อง อีกบ่ถึงสัปดาห์ครับ แถวนี้เกลี้ยงครับ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าน้ำมันก็แพงนะครับ เกษตรกร ชาวนาเฮาก็ได้ผลผลิตบ่เต็มร้อยครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่า มาตรฐานอยู่ครับ เขาเลี้ยง ชาวนาได้ครับก็ถือว่า ให้แต่มีน้ำครับเขาก็ถอกทันทีครับ นี่ครับวิถีอีสานครับบ้านเฮาครับ นะ รถโนบหินนะครับทำการ เกี่ยวอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ จากนี้ก็จะลงฝั่งนี้ครับพี่น้อง นะครับลงฝั่งนี้แล้วก็จะตามเก็บตรงนี้ครับ นะครับตามเก็บแล้วก็จะไป ส่วนพุ่นละครับ แถวนี้ก็จะเป็น ลูกค้าของหนุ่มวังหินทั้งหมดครับ อ่านี่ก็ สิได้จักไรมาลุ้นกันครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า เขาเริ่มสุกแล้วครับแต่ก่อนนี่จะเป็นเขา สิบห้าครับตอนนี้ก็จะเป็น ก็ขอหกครับหรือว่าเขาสูงหรือเขาใหญ่นะครับคนอีสานเดือดนะครับ ผลผลิตอาจจะบ่ได้เต็มมีเต็มหน่วยครับพี่น้อง นะครับแต่ก็ขอขอบคุณด้วยครับ สำหรับ รัฐบาลนะครับที่เพิ่นซอยเหลือนะครับเกษตรกรนะครับ นะ ก็ถือว่าเขาก็เสียหายหลายครับน้ำก็ท่วม ผลผลิตก็ได้บ่ได้มีเต็มหน่วยครับผม ครับ นี่ก็ถือว่าลุยนะครับเป็นเจ้าที่สามครับพี่น้องเจ้าที่สามที่สี่แล้วครับ เข้าสู่หลักร้อยไร่แล้วครับพี่น้องนะครับปีนี้ก็คือสิบ่ได้พอ สี่ห้าร้อยแล้วครับปีนี้ลดหลายครับ เขาก็เสียหายหลายครับพี่น้อง นะครับ ทีมงานนะครับหนุ่มวังหินนะครับ คนขับคนเดิมครับพลทหารพุทธิชัยครับ เจ้าคือเขาครับจวดจวดครับพี่น้อง การเดินทางก็ถือว่าดีมากๆครับ นี่ครับ มือนี้ก็ยี่สิบกว่าไร่ครับพี่น้อง ลองเมืองว่าสีได้ ปานใดครับ เข้ากันถึงหน้าน้ำหน้าตมครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเขาเพิ่นได้ผลผลิตงามพอสมควรครับเขาซ้ำนี่แหละครับ ถือว่าเป็น เขาที่นาเกี่ยวมากๆครับ สูงแห้งกว่านี้ก็แตกเม็ดครับพี่น้องครับซ้ำนี่เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับ ครับ ในระหว่างเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับ มือนี้ครับรุ่นหนูน้ำครับพี่น้อง นะครับสีได้โตใหญ่โตน้อยนะครับมาลุ้นกันครับ ขวยครับพี่น้อง นี่ครับปิดขวยไว้ก่อนครับปิดขวยไว้ก่อนครับบ่ให้หนูมันเข้ามาครับพี่น้อง นะครับหนูก็จะอยู่ในนี่แหละครับ ถ้าหารเสือมันนะครับ ครับ ได้กินนะครับหูเลยครับ อาจจะได้หนูพุกไงครับ สองหรือสามโตหมดแล้วครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวมาล่อมาลุ้นกันนะครับ ทีมงานหนูวังหินนะครับ ติดต่อได้เด้อพี่น้อง นะครับรถเกี่ยว ราคากันได้ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นหนูครับพี่น้อง หนูกำลังแลนนะครับ กำลังลุยนะครับ หนูพุงใหญ่ครับ หนูพุงใหญ่ครับพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้นครับ มาจะได้ไปจะได้ครับพี่น้อง เบิ่งในกันเบิ่งในกัน <laughs> โอ้ยครับ ไปดักอยู่บนครับแต่ว่าหนูลอยออกอยู่พี่ครับ รอเบิ่งนะครับรอเบิ่งรอดูรอชมครับ หนูพุงใหญ่ครับ ดักครับดัก รอดูนะครับ ทีมงานทหารเสือนะครับ จดจ่อเป็นอย่างยิ่งครับ โอ้นะครับนะครับเห็นโตแล้วครับเห็นโตแล้วครับพี่น้อง นะครับนะครับ รอเบิ่งครับรอเบิ่งครับ หน้าที่อะไรคือครับ หนูใหญ่ครับพี่น้อง ไปสีได้ครับพี่น้อง นะครับ รอดูครับรอดูครับ หนูหน้าครับ ตัวแรกในสัตว์บาครับ รอเบอร์นะครับ ดักเบอร์ครับทั้งคนทั้งหนูครับ ทั้งหมาครับลองมาครับหนูสิ รอดวะครับมือนี้ ครับสิเป็นจะได้ครับพี่น้อง บ่น่าจะรอดรอบนี้ครับพี่น้อง เอาคูบครับโอ้ยได้บ่ครับพี่น้อง มาพี่มาพี่แล้วมาพี่แล้วเอ้ย ปั๊บ ไอ้ ยบ่ยังกว่าตัวละสามไข่เอ้าปล่อยแล้วได้ดิปล่อยแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมจะได้ก็ได้มือกล้องนี่แหละครับเป็นก้นคู่ครับพี่น้อง โทษนะครับโทษนะครับ
ไงไงไง
โอ้ยมาทางครับ โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง ได้สองแต้มเอ้ยอย่างไงครับ มาทางครับพี่น้อง นะครับเป็นหนูโทษครับ โอ้ยครับ นี่ครับอย่างไงเลยครับพี่น้อง โอเคครับโอเคครับพี่น้อง